Lapras ผมว่าธาตุน้ำกับน้ำแข็ง ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมโคตรชอบเลยเพราะว่ามันสามารถว่ายน้ำได้ <laughs> มันก็ว่ายน้ำได้คือตัวนะเพราะว่าธาตุน้ำเนี่ย แต่ว่าที่มันดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถแช่แข็งศัตรู แต่ว่าที่มันดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถแช่แข็งศัตรูได้ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำแข็งด้วย แม่ถือว่าโคตรดีอ่ะเพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยเวลาแช่แข็งศัตรูเนี่ยศัตรูจะไม่สามารถโจมตีได้หนึ่งรอบยิ่งตัวที่เราแช่แข็งเป็น damage หลักเนี่ยโคตรดีอ่ะแล้วก็โคตรได้เปรียบเลยนะ ซึ่งวันนี้คือผมจะมาเล่น Lapras นะ แต่ว่าทุกคนคงคิดว่าผมไม่มีตัวละครมาเนี่ยผมจะเล่นยังไงใช่ไหมไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าผมได้ทำการเตรียมของไว้แล้ว เราไปดูกันว่าผมเตรียมอะไรไว้นะจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจผมในการคลิปต่อไปนะโอเคปะนี่ไปที่กระเป๋าเลยนี่ทุกคนใช่ใช่ใช่ มันทำไมมันอ่านยากจังเลยโอเคช่างมาเถอะเนาะอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคเนาะโอเคมาโอให้ไป นี่ Lapras แล้วก็มีนี่ด้วยบากอนแล้วก็กาเปียสร่างแรกนะแล้วก็ริโอรุ มีแค่นี้แหละ4ตัวนะโอเคมาผมมีอยู่แล้ว3เศษเนาะก็ใช้หมดประมาณ47เศษโอเคไล่ไปเลย เรียบร้อยนะ Lapras แชร์โอเคไหมไปที่แชร์เลยโอเค Lapras ฉันเลือกนาย เรียบร้อยทุกคนแต่ว่าเศษ Lapras เนี่ยสามารถหาได้จาก PVP Arena ด้วยนะ ถือว่า ดีอยู่แหละแต่ว่ามันเก็บนานไปหน่อยนะ <laughs> โอเคมา Lapras ไหนดูหน่อยสิ เป็นการฮิวแน่นอนแบบนี้ skill ออกมาแบบนี้คือเป็นการฮิวแน่นอนนะโอเคผมขอไปปั้นแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาเจอกันตอนปั้นเสร็จนะโอเคปะ
2,000 years later.
โอเคทุกคนนะตอนนี้คือผมได้ทำการปั้น Lapras ได้ 47,000 แล้วนะถ้าเสียงแปลกไปขออภัยนะเพราะนี้ว่าเสียงว่ามันก็แปลกแล้วเนาะ โอเคผมปั้นสุดได้แค่นี้แหละจ้าทุกคนจริงๆเนื่องจากผมไม่ได้เตรียมของไว้ก็ขออภัยด้วยนะผมปั้นได้ แค่กรอบม่วงอ่ะดูดิ แล้วผมต้องไปยืมของของอารอนมาอีกนะอารอนนี่ เนี่ยผมได้ทำการย่อยของอารอนน่ะโอ้โหโซแซมมากนะแต่ว่าไม่เป็นไรขอยืมคลิปก่อนแล้วกันนะ มา Lapras ตัวเดียวใช่ไหมนี่เลยไงโอเคป่ะทำการเริ่มเลยเนาะโอเคป่ะ โอเคมาคนนี้แล้วกันนะมา <laughs> ไม่ได้ออมาหลายวันแล้วนะคนนี้โอเคมาเลย auto ไปเนาะนี่ไงเพิ่ม buff หนึ่งที skill อะไรไม่รู้นะโอเคตีมาเลยโอเค <laughs> เออทำไมผมไม่รู้ skill ด้วยว่ามันไม่ auto ตีมาเลยตีมาเลย โอเคเนาะมา Lapras <laughs> ไปตามใหม่ดีกว่าไป มาเลยอ่ะเดี๋ยวทำไมผมไม่ได้เปลี่ยนทีมเนี่ย ไปเปลี่ยนใหม่ มาคราวนี้ได้แน่นอนทุกคนนะโอเคมา ขอจะได้เหนื่อยมากเลยโอเคมาคอนเทอร์วอเตอร์ถ้าเป็นการเพิ่มก่อนเนาะคิดว่า แล้วไม่การแบบว่ามีฟองน้ำมาก็กินเนาะโอเคมาเลย มา tackle <laughs> เดี๋ยวทำไมท่ามันน้ำหืม ทำไมท่ามันแปลกๆนะทำไมมี tackle ด้วย โอเคมาท่า surf ฮะทุกคน โห โคตรเท่ไม่มีการเพิ่มเกราะด้วยเหรอ นึกว่ามันจะแบบว่าไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ในหัวคิดเลยว่าซุยกุนอาจจะเท่กว่าแต่นี่คือโคตรเท่ โอ้เห็นแล้วตาโตเลยคือแบบโคตรเท่ทุกคนเดี๋ยวผม replay ให้ทุกคนดูแล้วกันนะคือแบบเท่จัดอะ โอเคงั้นวันนี้ก็มีมานี้ด้วยกันนะเท่จริงคือแบบเท่ไม่เคยเท่มาก่อนอะขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
愉快消えて。